ง่วนสูน ถือเป็นหนึ่งในยี่ห้อชั้นนำด้านผลิตภัณฑ์เครื่องเทศและผงปรุงรสของประเทศไทย สำหรับผงปาปริก้าป่นตัวนี้ของง่วนสูนเป็นผงปาปริก้าป่นแท้ๆไม่ผสมผงชูรสและสารปรุงแต่งอื่นๆ เหมาะสำหรับนำมาใช้ในการหมักเนื้อสัตว์เพื่อประกอบเมนูอาหารได้อย่างหลากหลาย มีรสชาติเผ็ดอ่อนๆและมีกลิ่นหอมเอกลักษณ์ให้สีสันสวยงาม บรรจุภัณฑ์แบบขวดใช้งานง่ายเพียงเปิดฝาและโรยเท่านั้นใครมองหาผงปาปริก้ามาตรฐานดีๆไร้สารปรุงแต่งต้องลองง่วนสูนครับ ทำอาหารไม่เก่งแต่ก็สามารถมีเมนูอร่อยได้ง่ายๆกับผงปาปริก้าปรุงรสของ NIZE ผงปาปริก้าปรุงรสสำเร็จรูปที่เหมาะสำหรับการนำมาโรยบนอาหารโดยเฉพาะ มาในบรรจุภัณฑ์กระปุกพกพาสะดวก ปรุงรสพร้อมไม่จำเป็นต้องปรุงเพิ่ม ใช้โรยบนเมนูอาหารก็อร่อยได้ง่ายๆ หรือจะนำมาหมักเนื้อสัตว์ก็ได้ ไม่มีส่วนผสมของผงชูรสหรือสารกันบูด ผู้รักสุขภาพหรือผู้ที่กำลังทำคีโต้ก็สามารถทานได้ เป็นตัวช่วยดีๆสำหรับคนที่ทำอาหารไม่เก่งแต่ต้องการเมนูอาหารที่มีรสชาติของปาปริก้า แมกกาเร็ตอีกหนึ่งยี่ห้อชั้นนำด้านเครื่องเทศที่คนไทยนิยมซื้อติดบ้านเสมอ โดยผงปาปริก้าตัวนี้ของแมกกาเร็ตเป็นปาปริก้าป่นแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีส่วนผสมอื่นเจือปนมีความหอมเป็นพิเศษจากพริกปาปริก้าที่ถูกคัดสรรเป็นอย่างดีและผ่านกรรมวิธีที่ได้รับมาตรฐาน เหมาะสำหรับหมักเนื้อสัตว์โดยเฉพาะเมนูประเภทย่าง จะยิ่งทำให้ได้สีและกลิ่นที่น่ารับประทาน หรือหากนำไปผสมกับแป้งอเนกประสงค์เพื่อทอดก็จะได้รสชาติเผ็ดเล็กน้อยที่ลงตัวมากๆครับ สำหรับผงปาปริก้าจาก McCormick ซองนี้เหมาะเป็นอย่างมากสำหรับเจ้าของร้านอาหาร ทั้งแบบนั่งกินที่ร้านและสั่งกลับบ้าน เพราะเป็นผงปาปริก้าแบบแบ่งเป็นซองเดี่ยว โดยมีปริมาณซองละสามกรัม แบ่งออกเป็น สิบสอง ซองรวมทั้งหมด สามสิบหก กรัม ช่วยให้ใช้งานได้สะดวกเพียงฉีกซองแล้วก็เทลงอาหารก็สามารถกินได้ทันที อีกทั้งยังไม่ต้องคอยเติมผงปาปริก้าด้วยตนเองบ่อยครั้ง เมื่อผงปาปริก้าจากขวดเก่าหมดแถมยังเก็บรักษาง่ายไม่ต้องคอยห่วงเรื่องความชื้นเพราะบรรจุในซองที่ปิดมิดชิดนั่นเองครับ ทำอาหารไม่เก่งไม่มั่นใจในการทำอาหารก็สามารถทำเมนูอร่อยๆได้เพราะผงปาปริก้าของ Uncle Barnes เป็นผงปาปริก้าที่มีการปรุงรสมาสำเร็จแล้ว มีความเผ็ดเค็มหวานกลมกล่อม ใช้งานง่ายเพียงฉีกซองและนำมาโรยบนเมนูอาหาร โดยเฉพาะเมนูปิ้งย่างและเมนูทอด หรือจะนำมาหมักเนื้อสัตว์ก็ได้ โดยคุณจะได้ลิ้มรสชาติของพริกปาปริก้าสไตล์อาหารตะวันตกผสมผสานกับรสชาติของความเป็นไทย รับรองว่าหากได้ลองแล้วจะติดใจแน่นอนครับ ในอันดับนี้เรามาดูผงปาปริก้าแบบปรุงรสกันบ้างครับ ซึ่งอันดับนี้มาจากแบรนด์ปรุงดี โดยมาพร้อมกับสูตรสวีทปาปริก้า ทำให้มีรสชาติที่ไม่เผ็ดจนเกินไป ปนรสชาติเค็มและหวานนิดๆจากส่วนผสมอื่นได้อย่างลงตัว เหมาะกับการนำไปคลุกหรือจิ้มกับอาหารหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นไก่ทอด เฟรนช์ฟราย ขนมขบเคี้ยวหรือจะเป็นเนื้อสัตว์ย่างก็เข้าท่า ที่สำคัญคือแบรนด์นี้ได้รับการรับรองจากออ ยอและมาตรฐานฮาลาล อีกทั้งยังระบุสถานที่ผลิต วันที่ผลิตและหมดอายุชัดเจนปลอดภัยหายห่วงครับ แค่เห็นกระป๋องบรรจุผงปาปริก้าก็รู้ได้ทันทีเลยว่าไม่ธรรมดา เพราะนี่คือผงปาปริก้าแท้ส่งตรงจากประเทศสเปน โดยเป็นสูตรรมควันแบบเผ็ดมาก ใครที่กินเผ็ดเก่งเราขอแนะนำให้ลองเลยค่ะ ส่วนที่ทางแบรนด์เลือกใช้กระป๋องในการบรรจุผงปาปริก้านั้นก็เป็นเพราะว่าสามารถกันความชื้นได้ดีกว่าแบบถุง ที่สำคัญคือเมื่อใช้หมดแล้วก็นำไปใส่สิ่งของอย่างอื่นได้ ปริมาณของผงปาปริก้าจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า กรัม ราคาจึงอาจจะดูสูงบ้างเล็กน้อย แต่ใครที่ชื่นชอบความเข้มข้นรับรองได้ว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ความพิเศษของผงพริกปาปริก้าจาก CARMENCITA คือผงปาปริก้านำเข้า อีกทั้งยังเป็นยี่ห้อที่นิยมใช้กันในต่างประเทศ มีความโดดเด่นในเรื่องสีและกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนพริกจากประเทศไทย นำมาหมักอาหารก็จะมีความหอมหรือจะนำมาใช้ในการโรยอาหารก็จะไม่ได้มีความเผ็ดและขมที่โดดจนเกินไป บรรจุในรูปแบบขวดแก้วพกพาสะดวก สามารถนำไปใช้ระหว่างปิกนิกกับเพื่อนๆได้การันตีเรื่องความหอมจากตัวพริกครับ สำหรับผงปาปริก้าขวดนี้เป็นแบบรมควัน ทำให้ตัวผงมีสีสันที่เข้มมากกว่าผงปาปริก้าป่นแบบปกติ โดยมีเอกลักษณ์ที่กลิ่นหอมของการรมควัน อีกทั้งยังมีรสชาติเผ็ดน้อยผสมกับความหวานธรรมชาติของพริกปาปริก้า จึงเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเพิ่มรสชาติอาหารให้มีสีสันและจัดจ้านขึ้น แต่ไม่เผ็ดจนเกินไปนั่นเอง นอกจากนี้ยังบรรจุภายในขวดแก้วดีไซน์หรูหรา พร้อมฝาปิดโลหะมิดชิดใช้งานง่าย โดยผงปาปริก้าขวดนี้มีน้ำหนักที่ แปดสิบ กรัมไม่มากไม่น้อยกระทัดรัดกำลังดีครับ ใครที่กำลังมองหาผงปาปริก้าคุณภาพดี และมีความคุ้มค่าคุ้มราคาเราขอแนะนำผงปาปริก้าถุงนี้เลยครับ เพราะเป็นผงปาปริก้าแท้ๆส่งตรงจากประเทศสเปน แถมยังได้ปริมาณที่เยอะกว่าหลายๆแบรนด์ เหมาะกับคนที่จำเป็นต้องใช้ผงปาปริก้าในการทำอาหารเป็นประจำ ซึ่งผงปาปริก้าจากแบรนด์นี้มีสีสันแดงอมส้มแบบธรรมชาติไม่มีแต่งสีเพิ่ม ช่วยเพิ่มสีสันให้กับอาหารได้เป็นอย่างดี โดยมีให้เลือกด้วยกันสองปริมาณคือ หนึ่งร้อย กรัมและ สองร้อยห้าสิบ กรัมครับ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด